สบายดีสบายดีทุกคนและมื้อนี้มาอยู่กับกุ้งและช่องกุ้งพาเที่ยว มื้อนี้นะทุกคน หลังจากที่กุ้งได้ห่างหายเนาะบ่ได้ค่อยจัดอัปเดตคลิปใหม่ๆ ซึ่งมื้อนี้กุ้งก็ได้มาพบมาพ้อกับทุกคนอีกแล้ว และตอนนี้นะทุกคนมีไผรับชมคลิปกุ้งเนาะหรือว่าช่องของกุ้งจากจังหวัดใดหรือว่าอยู่ไสคอมเมนต์มาบอกกุ้งหรือว่าลมทักทายกุ้งได้เด้อ มื้อนี้นะทุกคน กุ้งมีเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งก็คือ กุ้งได้ไปเบิ่งช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนาะ เป็นช่อง YouTube ของคนไทยเนาะเพิ่นได้อัดคลิปลง และเพิ่นได้เล่าเรื่องของ ซึ่งว่าในคลิปนั้นเนาะเพิ่นได้พาไปเลาะเบิ่งหรือว่าเลาะชมเบิ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งว่าเขาเพิ่นได้เบิ่งหั้นเนาะป้าแบบเป็นมหาวิทยาลัยที่ว่าใหญ่แล้วก็กว้างอีหลีทุกคน ในนั้นเนาะจะมีทั้งเซเว่นมีทั้งมินิมาร์ทมีร้านนู่นนี่นั่นเนาะทุกคนหลายแรงซึ่งว่าโอ้ กุ้งก็ยังบ่เคยเข้านะซึ่งว่ากุ้งก็เคยแต่ผ่านเนาะยังบ่เคยเข้าไปเบิ่งแต่ก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่เนาะบ่รู้ว่าเป็นอันดับที่เท่าใดเนาะใหญ่อันดับที่เท่าใด เพราะว่ากุ้งยังบ่ได้ศึกษาแต่แค่อยากมาอัดคลิปให้ทุกคน อยากรู้หั้นนะว่า เป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนขอนแก่นแล้วก็ทางภาคอีสานน่าจะติดอันดับ อ่าหนึ่งหรือว่าหนึ่งในสามหนึ่งในห้าของ ของประเทศไทยบ่ถ้าไผรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกุ้งให้เนาะเพราะว่า กุ้งเห็นแล้วก็โอ้โฮ อัน แสดงว่าแบบอยากอยากให้รู้ว่ามันใหญ่มันงามเนาะทุกคนว่ามีหลายๆคณะเรียน ซึ่งว่าคนลาวเนาะทุกคน มีอันนักศึกษาคนลาวก็ได้ไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ไปเรียนอยู่ขอนแก่นนี่ก็มีเด้อ กุ้งเองก็เคยอยากไปเรียนคือกันเนาะแต่ว่า ในช่วงเวลานั้น อ่า เราบ่มี สิ่งที่เอื้ออำนวยที่ให้เราไปเรียนหรือไปศึกษาอยู่ที่นั่นก็เลยบ่ได้ไปเรียนก็เลยได้มาเรียนอยู่อยู่ลาวเนาะแต่มีโอกาสได้อั่นไปไทยก็เห็นเห็น อ่าเคยขี่ข้ามข้ามไปฝั่งไทยแล้วก็ ขี่กายเนาะบริเวณของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ถือว่าใหญ่แรง แต่กุ้งถ้ามีโอกาสเนาะกุ้งจะไปอัดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ กุ้งก็ สนใจเนาะอั่นเห็นโลโก้ของ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขึ้นชื่อว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะแต่ว่าเห็นโลโก้ของมหาวิทยาลัยจะเป็นรูปพระธาตุพนมแบบบ่รู้ว่าเพิ่นเกี่ยวข้องกันจั่งใดเนาะ เป็นหยังคือต้องเป็นโลโก้ของ อ่าพระธาตุพนม เออ ตัวนี้เราก็บ่รู้ ถ้าไผรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกุ้งได้เด้อว่าเป็นหยังเนาะเพิ่นถึงเอาเป็นโลโก้ของธาตุพนม หรือว่าแต่กี้เพิ่นอาจจะเป็นจังหวัดเดียวกันบ่ บ่ เราก็บ่รู้เนาะ ถ้าไผรู้หรือมีข้อมูลด้านนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะ เพื่อจะเป็น อ่า ข้อมูลการศึกษา ข้อมูลความรู้ดีๆ ถ้าไผรู้ก็มาแลกเปลี่ยนบทเรียนกันได้ และกุ้งเห็นอันตอนกุ้งไปสัมภาษณ์อันหมู่ ไปหาหมู่อยู่ที่ฝั่งไทย หรือว่าเพื่อนอยู่ที่ฝั่งไทย ที่เพิ่นเป็นสาวเป็นนายครูสอนนักเรียนเนาะ โรงเรียนไทยหั้นน่ะ เพิ่น อ่า ได้ลมกับเพิ่น เพิ่นว่าในโรงเรียนนะเพิ่นจะมี อ่า โรงเรียนรัฐเพิ่นจะมีอาหารการกินให้นักเรียนฟรีเลยเนาะทุกคน มีข้าวมีอาหารให้ฟรีสำหรับอาหารเที่ยง แล้วก็มีอาหารว่าง แล้วก็มีนมให้พร้อม ถือว่าเรียนก็เรียนฟรีเนาะ แล้วก็จะมีทั้งอาหารการกิน มีนมให้แบบ โอ้ สวัสดิการของ อั่น นักเรียนแบบเพิ่นยกสูงแบบให้นักเรียนตั้งใจเรียนเนาะทุกคน ถือว่าเพิ่นใส่ใจนักเรียนนักศึกษา ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีและก็น่าสนใจ ถ้าว่าแบบว่ามีแบบนี้ตลอดไปเลยก็คือสิคักเนาะ เป็น เอ่อ จักสิว่าจั่งใด เราก็บ่ บ่เคยเนาะ ส่วนอยู่บ้านเราส่วนหลายจะเป็น อ่า เงินเราจ่ายค่าเรียนค่าเทอมเนาะ กินอยู่เราก็ถือไปเอง หรือว่าตอนเที่ยงก็ต้องได้กลับบ้านมากินข้าวอยู่บ้านอยู่เรือน ซึ่งว่าอยู่พู้นหั้นเพิ่นจะมี อั่น มีข้าวฟรี อาหารฟรี มีนมให้กิน แบบว่า โอ้ เพิ่นก็ถือว่าดีเนาะทุกคน เป็นเรื่องราวที่ว่าคัก ฟังแล้วก็ดีใจแทนน้องๆนักเรียนเพิ่น ส่วนว่ามื้อนี้เนาะทุกคน กุ้งก็บ่มีอิหยังหลาย ก็แค่มาเล่าประสบการณ์ที่เคยพบเคยพ้อ แล้วก็เคยเห็น แล้วก็มีคำถามเล็กๆน้อยๆมาแลกเปลี่ยนบทเรียนนำกัน ถ้าว่าไผมีหยังที่ว่าอยากมาตื่ม อยาก อ่า เพิ่มเติมให้เราได้รู้แลกเปลี่ยนบทเรียนนำกันก็คอมเมนต์มาได้เนาะ และไผรับชมมาจากไสแหน่ก็มาทักทายสบายดีกันได้เนาะ และมื้อนี้กุ้งก็จะได้ลาทุกคนไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคน เจอกันใหม่วิดีโอหน้า และกุ้งก็จะลาทุกคนไปก่อน มื้อนี้สบายดี